Pracharthai Nhoi ออนไลน์ครับ
สวนนงนุชพัทยาเร่งด่วน ส่งน้ำนมทองคำ จากแม่ช้างช่วยชีวิตลูกช้าง พลัดหลง น้องข้าวต้ม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เกิดเหตุการณ์เร่งด่วนที่สวนนงนุชพัทยา เมื่อนายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยามีคำสั่งด่วนให้ทีมงาน รีดน้ำนมจากแม่ช้างภายในปางช้างทันที หลังได้รับการประสานจากทีมสัตวแพทย์ เพื่อช่วยเหลือน้องข้าวต้ม ลูกช้างป่าที่พลัดหลงจากแม่ ซึ่งได้ถูกส่งไปดูแลนะ ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากถูกพบในสภาพที่อ่อนแอที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายกัมพลตันสัจจาประธาน สวนนงนุชพัทยากล่าวเปิดเผยว่า สวนนงนุชพัทยาพร้อมทุ่มกำลังทุกด้าน เพื่อช่วยเหลือเต็มที่โดยถือเป็นความโชคดี ที่เพิ่งมีสมาชิกใหม่คลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งจุดสองหก น.ทำให้สามารถ รีดน้ำนมแม่ช้างได้ทันท่วงที เพื่อส่งต่อไปยังน้องข้าวต้ม ได้ทันเวลา เปรียบเสมือนการแข่งกับเวลาในการรักษาชีวิตลูกช้างป่า เพื่อให้รอดพ้นวิกฤตไปได้ โดยเฉพาะ น้ำนมทองคำเหลว ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกหลังคลอด ซึ่งเปี่ยมไปด้วยสารอาหารและภูมิคุ้มกันมหาศาล เปรียบได้กับขุมทรัพย์ล้ำค่า ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและ โอกาสการรอดชีวิตของลูกช้าง หากพลาดช่วงเวลาสำคัญนี้ อัตราการรอดอาจลดลงอย่างน่ากังวล จึงยิ่งตอกย้ำถึงคุณค่าที่เปรียบเสมือนทองคำในการต่อชีวิต ลูกอ่อน สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม รายงาน
ได้โดนยัง
ที่กูสั่งไปนี่มือสองเลยแต่แต่ปืนมาส่งให้วันนี้ ในนั่นมันมาใช่ไหมวันที่หนึ่งที่มันบอก